วันนี้นะคะมิ้นจะมาแชร์เทคนิคเทรดให้ง่าย ๆนะคะสำหรับมือใหม่ก็สามารถทำได้ เพราะว่ามันสามารถทำให้มิ้นแตะถึง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับมิ้นอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintny Trader วันนี้นะคะมิ้นจะมาแชร์เทคนิคเทรดให้แบบง่าย ๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่ก็สามารถทำกำไรได้แบบเป็นนะคะ เทคนิคนี้นะคะ ชื่อว่าเทคนิค Rainbow นะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเราจะเพิ่มความแม่นยำให้เทคนิคนี้ยิ่งขึ้นนะคะ โดยการที่เราจะใช้สัญญาณช่วยเทรดนะคะ มาเทรดทำกำไรในวันนี้ด้วยนะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเทรดกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ในทุกช่องทางของมินด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาหน้า 8xtrade เลยนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะไปตั้งค่าให้เปลี่ยนแท่งเทียนให้เรียบร้อย ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะเทรดแบบ 1 นาที ให้ทุกคนนะคะไปเลือกตรงตัวชี้วัดนะคะ แล้วก็กดเลือกคำว่าโมเมนตัมนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอคำว่า Rainbow นะคะ ทุกคนก็คลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มนะคะ ทุกคนแล้วก็กดเลือกใช้งานได้เลยค่ะ เราก็จะได้ตัว Rainbow แล้วก็เปิดตัวสัญญาณควบคู่ไปแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเข้าเทรดแบบง่าย ๆเลยนะคะ อันดับแรกเราก็เปิดคู่เงินตามสัญญาณมาเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เทรดในตลาด OTC นะคะ ทุกคนมิ้นก็จะเลือกเป็นดิจิตอลนะคะ เลือกตามคู่เงินได้เลย หลักการเข้าเทรดง่าย ๆเลยนะคะ ทุกสังเกตไหมคะว่าตรง Rainbow นะคะ มันจะมีแท่งเทียนสีเขียวสีแดงนะคะ ขึ้นลงแบบนี้เลย วิธีการเข้าเทรด order sell นะคะหนึ่งเลยค่ะทุกคนสังเกตนะคะ แท่งเทียนนะคะ มันจะทะลุ rainbow ขึ้นมาแบบนี้นะคะ2ค่ะทุกคนเราจะเจอแท่งเทียนสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเป็นแท่งเทียนประมาณไซส์ใหญ่เลยนะคะ หรือว่าไซส์กลางนะคะ เราก็จะมาเปิด order sell ในแท่งเทียนถัดไปนะคะกลับกันนะคะในการเข้าจุดเทรด order buy ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอแท่งเทียนนะคะ สีแดงทะลุ rainbow ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราเจอแท่งเทียนนะคะ สีแดงแท่งใหญ่หรือแท่งกลางนะเราจะทำการเปิด order buy ในแท่งเทียนถัดไป อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับตัว rainbow ซึ่งเราจะมาดูสัญญาณควบคู่ไปด้วยกันนะคะ ในการดูสัญญาณก็ง่าย ๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกศรชี้ลงนะคะ ก็คือให้กด sell ตามสัญญาณนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกศรชี้ขึ้นก็เป็นการกด buy ในตามสัญญาณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำตัวเทคนิค rainbow นะคะ มาคัดกรองในตัวสัญญาณเราอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเงินในโบของมินนะคะอยู่ที่ 23,000 กว่าบาท แล้ววันนี้นะคะมินก็จะตั้งเป้านะคะ ให้เงินในพอร์ตของมินนะคะ แตะ 30,000 บาทให้ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเทคนิคนี้จะสามารถทำกำไรให้มินแตะ 30,000 ได้หรือเปล่านะคะสำหรับตัว rainbow นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในคู่เงินของ EG ตอนนี้นะคะบอก sell ไปแล้ว แต่ตอนนี้นะคะเทียนสีแดงนะคะ ได้ทะลุ rainbow ลงมาแบบนี้แล้วนะคะออเดอร์ถัดไปนะคะมินจะเข้าออเดอร์ buy ในแท่งเทียนถัดไปเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมินก็จะเทรดอยู่ไม้ละ 2,000 บาทนะคะกำไรก็อยู่ที่ 88% นะคะ ก็ได้ถึง 1,700 กว่าบาทเลยค่ะทุกคนอ่ะตอนนี้ก็เปิดออเดอร์ buy เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเทรดอยู่ที่ 1 นาทีนะคะ แท่งเทียนที่ปิดจบแต่ละแท่งไปนะคะ ก็จะเป็นแท่งที่ปิดจบที่ 1 นาทีทุกแท่งเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาทนะคะ สวยงาม ต่อไปนะคะเราจะมาเทรดกับตัวสัญญาณ Predator 1 นาทีนะคะ ว่าสัญญาณจะมีความแม่นยำแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในคู่เงินของ GU นะคะ ตอนนี้นะคะ แท่งเทียนสีเขียวทะลุ rainbow ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแท่งถัดไปมิ้นก็จะทำการเปิดออเดอร์ sell เลยนะคะ เราได้ราคาดีกว่าราคาเปิดอีกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าแท่งเทียนนะคะ มันเปิดอยู่ใต้เส้นที่เรากดเข้าออเดอร์นะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาทค่ะสุดยอด ต่อมานะคะ เราก็จะเทรดตามสัญญาณเลยนะคะ ในคู่เงินของ EG นะว่าสัญญาณจะแม่นยำแค่ไหนนะคะ ทุกคนสัญญาณบอก sell มาแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วมิ้นมองว่ามันดิ่งลงมาแบบนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะทะลุ rainbow ลงมาเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยจะทำการเปิดออเดอร์ sell ในแท่งเทียนนี้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าแท่งเทียนนะคะกำลังจะทะลุ rainbow ลงมานะคะ สัญญาณแจ้งทบไม้นะคะ แท่งเทียนวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ มิ้นจะเตรียมการทบไม้ในไม้นี้เปิดอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ทุกคนในไม้ที่ 2 นะคะโอ้สัญญาณทบไม้ในไม้ที่ 3 เกิดขึ้นนะคะ โอเค ไม้นี้เราก็เสียไปนะคะ มิ้นจะทำการเปิดทบเงินไม้ที่ 3 เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ เหมาะกับเทรนแบบ sideway นะคะ ถ้าเป็นเทรนไหลนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เทคนิคนี้ในการเทรดนะคะ ทุกคน ซึ่งเทรดตามระบบนะคะ เราจะเทรดแบบทบเงิน 3 ไม้นะคะ โอเค มิ้นก็ทำการเปิดออเดอร์ sell แล้วนะคะ จะใส่อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ในไม้ที่ 3 นะคะ ทุกคนอ่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะสุดยอด ตอนนี้นะคะ เปิดมาเจอในคู่เงินของ GU พอดีนะคะ GU ตอนนี้นะคะ GU บอก sell นะคะ ซึ่งตามเทคนิคของเราที่วางเอาไว้เลยนะคะ ใช้ควบคู่กันนะคะ ก็คือสังเกตไหมคะ ตัว rainbow แท่งเทียนสีเขียวตรงนี้นะคะ ทะลุ rainbow ขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วปิดจบเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนถัดไปก็ปิดจบที่ sell ไปแล้วนะคะ สัญญาณในคู่เงินของ GU บอก sell มานะคะ มิ้นก็เลยคาดการณ์ว่ามันมีแนวโน้มที่จะไปออเดอร์ sell ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นมิ้นจะเข้าเทรดตามสัญญาณในไม้นี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ โอ้โห เรากดได้ราคาไม่ค่อยดีนะคะ ไม้นี้เราก็แพ้ไปนะคะ มิ้นจะทบเงินอยู่ที่ 4,000 บาทในไม้ต่อไปนะคะ โอเค โอ้มันยังจะขึ้นไปนะคะทุกคน โอเค สัญญาณก็แจ้งทบมานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมิ้นจะทบไม้ในไม้ที่ 3 เลยนะคะ ทุกคนอ่ะลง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 แล้วก็เรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะ สุดยอด สำหรับใครนะคะที่ดูอยู่แล้วยังไม่เข้าใจกับเทคนิคที่มิ้นสอนไปนะคะ ตอนนี้นะคะทางเรามีสอนเทรดฟรีให้นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ สามารถแอดไลน์สแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เราจะมีกลุ่มสอนเทรดให้ฟรีนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กับโค้ชนะคะ แบบตัวต่อตัวเลยนะคะทุกเขาสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ จนถึงทำกำไรได้นะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเรียนในวันไหนนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่ศึกษามาเป็นพอสมควรแล้วนะคะ อยากเทรดทำกำไรได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ มิ้นปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สมัครเทรดได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในคู่เงินของ GU นะคะ ทุกคน GU ตอนนี้สัญญาณบอก sell แบบนี้นะคะแท่งเทียนสีเขียวนะคะทะลุ rainbow มานิดนึงนะคะ มิ้นจะเข้าเทรดตามสัญญาณเลยนะคะเฮ้ยมันขึ้นเฮ้ยลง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 แล้วก็เรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาทค่ะ จากตอนแรกนะคะ เงินในโบรกของมิ้นอยู่ที่ 23,000นะคะ ตอนนี้มิ้นสามารถทำกำไรได้เงินในพอร์ตของมิ้นนะคะ อยู่ที่ 31,000 กว่าบาทค่ะทุกคนสุดยอด เทคนิค Rainbow นะคะ ก็สามารถทำกำไรให้มิ้นได้ถึงเป้าที่มิ้นตั้งใจเอาไว้นะคะ ถึง 30,000 บาทเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้เทคนิคนี้แล้วนะคะ สามารถทำกำไรได้แบบมิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาคอมเมนต์บอกมิ้นกันด้วยนะคะ ทุกคนว่าสามารถทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะคะ หรือถ้าใครนะคะสนใจเช่าตัวสัญญาณ Predator แบบนี้ไปช่วยเทรดนะคะ ก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ ก็อยากจะแนะนำเลยนะคะว่าเวลาที่เราจะเทรดนะคะ เราควรที่จะตั้งเป้าว่าวันนี้นะคะ เราอยากทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่ามินตั้งเป้าอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ พอมินได้ถึงเป้าหมายของมินแล้วมินก็จะหยุดเทรดเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมาเทรดตลอดเวลานะคะ ถ้าเราถึงเป้าหมายแล้วเราก็หยุดเทรดได้ทันทีเลยนะคะ ทุกคนเราจะได้เป็นการ save ค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้มินสอนเทรดเรื่องอะไร หรือว่าอยากให้มินสอนกับเทคนิคไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมินมาได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมินก็ทำกำไรถึงเป้าหมายของมินแล้ว วันนี้มินก็จะเทรดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ